หลังจาก part ที่แล้วมี big match หนึ่งเกมคือเกมกับลิเวอร์พูลและเราสามารถเก็บสามแต้มได้แบบฉิวเฉียดประตูชัยจาก paulquedtin ของเราครับผมแต่ก็มาเสียแดงโง่ๆในช่วงท้ายเกม ทำให้เกมในพรีเมียร์ลีกหนึ่งเกมเราจะโดนแบนนะครับผมแต่ใน part นี้ครับจะมีเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสองเกมครับผมคือเกมเจอกับเรดบูลซาบวกทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มครับผมสถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งนะมีหกคะแนนจากสามเกมครับอันดับที่สองยูเว่มีสี่คะแนนและอันดับที่สามเฟเนบาเช่ก็มีสี่คะแนนท็อปดาวซันโวของรายการนี้เป็นใครเอ่ยของยังบอยว่ะมาเลสเหรอส่วนอันดับห้าเป็น paulquedtin นะเสียตัวจริงเกมแรกของเรานะยังเหมือนเดิมเหมือนทุกเกมตอนนี้สถานการณ์ของทีมเราแม่งโคตรดีเลยเว้ยทุกคนเกมรับเริ่มแน่นครับเกมรุกเริ่มดีตั้งแต่เราขยับมาเล่นริมเส้นและการเป็นเทียรี่อองลีของเราเหมือนลูคัสมูล่าตรงไหน <laughs> กูพยายามเหมือนอองลีแล้วนะพวกมึงบอกเหมือนมูล่าอีกเหรอโอเคค่อยๆรวมถึงกูด้วยโอ้ยเครื่องไม่ติดว่ะวันนี้เฮ้ยระวัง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 โดนก่อนแล้วโอ้ยดิวบริงฮอโอ้โหมาถึงก็เปิดให้แปรก่อนเลยว่ะแต่ มาดิ สวยครับ แล้วตามช่องเลยโอ้โหคนละตัวแต่ได้อยู่ ได้นะวันทูได้นะ สวยครับมาแล้ว quedtin มาแล้ว ไม่ได้ว่ะย้อนก่อน โอ้ย ไม่ได้เดนดอมสวย เฮ้ยเทิร์นได้ อุ้ยพื้นที่อย่างนี้ เกือบหู อืมบอลดูไม่มีน้ำหนักครับลอยๆเกือบเข้านะ โค้งๆจาก quedtin ครับผมเหลียวเลยแล้วเข้าหัวไม่ได้เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้มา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 ขอที ขอทีแบบเน้นเน้นแล้วไม่ได้อีกแล้ว ง่ายๆก่อน ไปแล้วไม่ล้ำ โอ้ยช้า ติดกว่านี้ติดกว่านี้ครับมาแล้วตัวกลางโอเคสวยโกเมส โยกก่อนแล้วให้ไปกอนซาโล ไปผมกลับแล้วโอ้ยได้นะได้นะ ได้ไหมได้ไหมโกเมสโอ้เมส quedtin มาแล้วโอ้ นี่ทับชงอีกทีหนึ่ง step แล้วหลุดเลยโอ้ไปแล้วครับความเร็วแสง ไปแทงต่ออ้อย ไปพี่สวยครับผมเล่นยังไง ขอดปะโอ้ยิงเหอะถ้าไปขนาดนั้นแล้วอ่ะโอ้โหแล้วเหมือนตัดสินใจไม่ได้อ่ะเตโอ โดนนะ ยิงกูอีกได้ที่ใครครับฟันเดอร์เฟนแล้วเซฟ เป็นไรลูกพี่ อย่าเพิ่งไป ลูกพี่เป็นไรสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน จำหมูตัวนี้ได้หรือเปล่าครับไอ้เหี้ยตัวเท่าเด็กสามขวบแล้วนะทุกวันนี้ เดี๋ยว รออีกสักปีหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปเข้าอนุบาลแล้วเดี๋ยวหนูโตไปหนูต้องเลี้ยงพ่อกับแม่ด้วย น่าเหลือเลยสัตว์พอบอกเลี้ยงจบปตรีแล้วแล้วอ่ะ งั้นพ่อพ่ออยากให้หนูขออย่างหนึ่งอ่ะ
พี่ๆครับกดไลค์ให้พ่อผมหน่อยครับช่วงหลังมันขี้เกียจแม่งเล่นเกมดึกแล้วแม่งก็ตื่นสาย
ไม่ได้ โอเค เตโอเตโอไงเตโอซัดเองอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวมึงเจอโค้งๆเข้าหัวนี่ครับโอ้ยแรงไป แต่ได้อยู่ได้อยู่ บี้เลยบี้เลยเพื่อน ดูตรงนี้ให้อืม ประตูมันเหนียวหรือตัวคุมเส้นมันดีวะโอกาสมีเยอะพอสมควรนะแต่ไม่ได้ประตูเลยแหละค่อยๆเล่นกันก็ได้แล้ว ตัวล่างสวยจัดแล้วยกเลย สวยครับเตโอ โยกโยกแล้วปั่นโค้งๆโดนสวนโดนสวน ชี้หายแล้วระวังข้างในระวังข้างใน ระวังบอลคอร์ส สวยว่ะแล้วโอเคแล้วจะโดนเฮ้ยระวังระวัง ไม่ได้ก็อย่าเสียเว้ย หนึ่งแต้มก็ยังสำคัญครับผมอุ้ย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 แล้วโอ้โห ไอคิดเตนโรเมโรไม่พุ่งเข้าไปหา ดูจังหวะคอร์สครับผมแล้วโรเมโร ไม่เข้าครับผมไปหันหลังให้ ไปแล้วครับผมเตโอ โอ้โหแต่เกมรับเขาแน่นมาก นี่ไง ลามโอ้ มึงก็บนเล่สายสิครับ เป็นดอม สวยว่ะ เลือกเลย สองสองแล้วไม่ถึง หลุดนายละ เฮ้ยใช่ปะ นี่ไง โอ้โหคนมั่ว โอ้ยโอ้ดูจังหวะมาเนี่ยแล้วเนี่ยครับดีดผมคิดว่ามันจะวิ่งข้ามเว้ยแต่ไม่ครับผมสุดท้ายโหม่งคืนกับบอลเล่ซ้ายดี มาแล้ว quedtin ตัดในเห็นเพื่อนวิ่ง เห็นแล้ว อ้าวไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำเพื่อนมันไม่ล้ำ มา มาดิ โอ้โห เหมือนพวกมึงแกล้งกูอ่ะเดินชิดเพื่อนเพื่อนต้องเข้าครับตรงกลางแล้วโอ้โหอย่างงาม สวย แล้วบล็อกได้ เออระวังเลยครับตัวตัว มาตัวเดียวสวย กูต้องไปเองแล้วมั้ง สุดยอดพี่เปิดให้แต่ดีมึงหรือไง โอกาสมีไอ้ที่ผมชิปข้ามคือมึงสามารถแบบพลิกยิงหรือไม่ต้องจับบอลเล่อะไรเลยก็ได้ และอีกคู่ยูเว่ชนะด้วยนะ สองศูนย์ คะแนนเขาน่าจะไล่มาครับผมหรือไม่ก็ห่างจากเราแค่คะแนนเดียวด้วยซ้ำไปนี่ครับผม ไอ้เหี้ยแม่งช็อต feel อีกแล้ว โดนแบนเกมกับวูฟไปมาลุ้นพี่ๆเขาดีกว่าตัวที่ลงมาแทนเราเป็นซอนฮึงมินนะครับแล้วสวมปลอกแขนกัปตันทีมเลยสกอร์จบที่ สองต่อสามเราได้จากเนเวสแจ็คกิลิตแล้วก็ซอนฮึงมินครับเฮ้ยในลีกขยับอย่างนี้เราขึ้นมา top four ผมจำได้ผมดูก่อนที่จะอัดเว้ย คือคะแนนห่างจากอาร์เซนอลแค่สองคะแนน ตอนนี้แซงครับแล้วห่างจากเขาหนึ่งคะแนนขึ้นมา top four ห่างจากอันดับหนึ่งที่เตะเท่ากันเพียงแค่ห้าคะแนน และตอนนี้ top ดาวซัลโวในลีกกวยตินก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าเหมือนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะรายชื่อนักเตะที่ติดทีมชาติกวยตินหลุดครับเรามาเปลี่ยนเป็นวัยรุ่นพูม่าบ้างดิคาโอรุมิโตมะเวอร์ชั่นหัวโล้นแต่ถ้าจะให้เป็นมิโตมะแบบเต็มตัวถุงเท้าต้องเป็นถุงเท้ายาวแล้วก็ความหนาตอนเนี้ย body ผมถือว่าสมส่วนนะหกฟุตสามแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์แล้วไหนบอกจะไปเป็นมิโตมะแล้วก็ไปให้สุดกันหน่อยแต่ กูคงไว้ทรงอย่างนี้ไม่ได้นะเราอาจจะต้องหาผมที่มันดูยาวๆหน่อยมิโตมะมันจะเป็นทรงแบบเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไป แบบนี้เหรอเฮ้ยแบบนี้ก็พอได้ว่ะมานูโคเน่กลับมาแล้วหลังจากเจ็บไปหลายเดือนในบ้านอีกแล้วเหรอ โอ้ เกมที่แล้วก็ในบ้านนะเล่นไม่ได้เรื่องเลยแต่ไม่ได้ห่วงนัดนี้มีคาอุรุกวยติน หลุด ยกเลย อามอสอุ้ยสวยวันเล่ซ้าย เอาแล้วกวยตินนี่ไงเอ้ยวันเล่วันเล่ติดบอล ไม่ผมขอมาอยู่ตรงนี้เลย นี่แหละมาโถมกันตรงนี้ดีกว่าสวยเลย ไม่ต้องคุมเส้น สวยพลิกนั่นแหละ กวยตินติดบล็อกแล้วอีกที หักคอแล้วโอ้โหนิ่มๆเลยว่ะ ไปแล้วไป เอ้ยได้อยู่สวยจับ เบลดี้ไปแล้วเบลดี้เบลดี้สุเซนแล้วพื้นที่มีอีซักรอแล้วโอ้โหข้างในเป็น <laughs> ทำไมเขาเติมกันดีจังวะ สวยละ สวยครับ สวนดิสวนดิเตโอโอ้ยไม่ผ่าน กลางไม่เดินระวังโดนล่อไก่กูว่าแล้วพี่ครับนั่นเซนเตอร์ไอ้เหี้ยมึงนึกว่าเขาเป็นกองหน้าหรือไงเขาแค่อยู่หน้าประตูตัวเองแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วกูเอากูก็ยืนมองกับเพื่อนแล้วเขาได้ง้าง โอ้ยพี่ๆครับพี่ๆปล่อยเขาเลี้ยงกันได้ไงอ่ะ เขียนได้ เอ้ยอะไรอะอะไรอะเอ้ย เอ้ยมึงนั่งรถคันเดียวกันมาปะเนี่ย เตะกันเองทั้งนั้น จานเลดการ์ดไหมล่ะโอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะบอลไม่มีอะไรเลยครับโดนใส่อีกแล้วโกยติน ไปโกยติน รอเพื่อนขยับ มาดิ เข้าในแล้วปั่นโค้งๆบนคุยอะไรโค้ชไอสัตว์ แม่งแทบไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ย สวย โอ้โหดูบอลเพชรแล้วอีซักได้ซัดได้เซฟได้ฟอร์ด เออตัวประกบตัวประกบสวย เล่นให้ได้ก่อนไม่มีไม่มีเขาง้างแล้ว โอเคก็จริงอุปาเบกแล้ว โอ้โหแทบตาวะ ไม่รู้ทำเองก่อนสวยได้กระชากแล้ว ได้นะ ได้นะ ไอ้มันจบที่รุ่นกู นี่ไงแล้วเออ ไม่ได้ใจกับกูดิมึงจะไปไหนอ่ะ โอ้โหสุดท้ายพามาเองครับจากจังหวะสวนกลับ แล้วโอ้โหในหัวกูนี่ยิงอย่างเดียวเลยอ่ะดีนะกูหันไปเห็นมึง เดี๋ยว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 กูเจอกับอะไรเนี่ยเยอะจังสวยเลยครับกูติน โอเมสวิกเตอร์นั่นแหละ เทฟสกี้เทฟสกี้ให้ใคร ไอ้ ขอเลย นี่ไงกวยติน นาทีท้ายๆแล้วโอสานำ เคลียร์สวย เช็ดมา ไม่สวยละ อย่าให้เขาง้าง นั่นแหละครับนั่นแหละครับบล็อกสวย โอ้ย เคลียร์ ระวังสวย ต่อดิต่อดิ เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วนี่ไงพิกฟอร์ดสวย สุดยอดพี่ เออยืนดูคู่กันหน่อยนั่นแหละเคลียร์ได้ระวังสวยครับแล้ว quedtin มาเองกูไปอีกแล้ว โอ้โหสองนาที เอาแบบริเวอร์มาล่ะ ไม่เอาไปได้นะไปได้นะ นี่ครับสเต็ป นี่ไงสวยเลยแล้วเตะโอ้ เว้ยสเต็ปกูมา โอ้ฟืบฟืบป่ะ ฟืบฟืบป่ะครับว่าเราเหมาะกับเกมสวนกลับมากๆเลยนะดูดิการจ่ายของ quedtin ครับหักข้อมาแล้วเตโอเฮอร์นันเดสบราดี้โอ้สวยมากสวยมากเตโอ เคลียร์เลยครับไม่ทันกรรมการโอเค สองต่อศูนย์ครับผมจากรามอสแล้วก็เตโอเฮอร์นันเดสเก้าสิบสี่นาทีแปดสิบเก้าเรตติ้งว่ะมีโอกาสยิงห้าเข้ากรอบสองสัมภาษณ์ quedtin อีกแล้วครับผมก็ดีใจครับสามารถแอสซิสต์สองครั้งทำให้เพื่อนยิงประตูได้ความพึงพอใจเพิ่มมายี่สิบห้าเลยจะเต็มหลอดแล้วก็ Man of the Match อีกแล้วอ่ะแต่อีกหนึ่งคนที่ควรให้เครดิตครับคือจอร์แดนพิกฟอร์ดอันดับหนึ่งเจอกับอันดับสองแล้วคะแนนเท่ากันหรอโอ้โหอันดับสามมีสี่ถ้ามันไปชนะเฟเนบาเช่มันจะมีเจ็ดแพ้ไม่ได้ว่ะส่วนในลีกตอนนี้หลังจากชนะเกมล่าสุดยังอยู่อันดับที่สี่นะแต่มียี่สิบห้าคะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลลุยเกมนี้ดีกว่าตอนนี้สถานการณ์ในยูฟ่าโคตรไม่แน่นอนสามทีมที่ลุ้นเข้ารอบ สองทีมที่มีคะแนนเท่ากันเคลียร์ก่อนด้วยโอ้โหเยือนถิ่นเก่าเฮ้ยลืมเอาโชเลสเปกมา แอล สอง โอ โอ ใช่ไหมกูจำได้อยู่มีคนบอกมา มานูโคเน่ แต่อย่างแน่น นั่นแหละนี่ไงแล้วลามอสด้วยซ้าย ให้ก่อนให้ก่อน ยังไงครับแล้วขวาของรามอส ถอยรับลึกมากอะยูเว่ เฮ้ยได้แล้ว สวย มาดิบอลสวนเนี่ย สามโดนนะผมบอกเลยหลังสามอะเอากูไม่อยู่นะเอากูไม่อยู่นะ ไปแล้วเอาประตูก่อนเอาประตูก่อน นี่ไงซ้ายโอ้ตรงตัวยูฟ่ามันไม่ง่าย เคลียร์ได้แล้วอู้หูพี่ฟอร์ด ได้แล้วเตโอ พิงสวยๆเลย <coughs> แล้วโอ้โห เออง่ายไปง่ายไป อุ้ยสวยเลยว่ะเซฟอีกแล้วครับพิกฟอร์ดขำข้างหน้าเลยแล้วยกดิ ไปแล้วครับ quedtin โอ้โหเอ้า กดยิงประตูทีมเก่าโอ้โห โอโอใช่ป่ะ <laughs> ใครบอกกู แอล โอ โอ มึงมาแสดงตัวเดี๋ยวนี้กล้ามตั้งเลยไอ้สัตว์หรือว่ามือมันลั่นไปโดน X วะเมื่อกี้โอ้โหแต่ดูจังหวะซัดครับผม ช่วยอยู่ช่วยอยู่มันไม่พลิกหรอกพลิกไม่ได้ <coughs> แม่งจ่ายได้เลย ระวังระวัง คาวินเบิร์ก โอเคสวย โอ้โหตรงกลาง เขาง้างแล้วสวยบล็อก เฮ้ยหลังโล่งหลังโล่งโจ้งเลย ไม่ได้เลยวะ จับแล้วซัดของโคนี่ ไปเรามาเจ็บครบแล้วแล้วจบครึ่งแรกไปครับผมศูนย์ประตูต่อหนึ่งจาก paulquedtin นาทีที่สามสิบสองกดยิงประตูทีมเก่ามาแล้วตอนนี้ขออีกสักลูกได้ไหมยิงเข้ากรอบเหลืออีกหนึ่งลูกครับผมแล้วก็เอาใช้เลยบล็อกเราอาจจะต้องยิงนอกกรอบกันเยอะๆว่ะครึ่งหลังสวย ไป นี่ไงลูเบนเนเวสโอ้ยง้างไกลอย่างเดียวเลยฝั่งนี้เราเป็นตัวมง มีตัวสกรีนเหรอ สกรีนมันยากโอ้โหขาได้ผักเกือบได้ลูกยิงสุดสวยอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันเข้าทางเลยครับผมฟาดกระแทกสามเหลี่ยม speed บอลไม่ค่อยเร็วนะช้ากว่าพรีเมียร์ลีกเยอะเลยอะ ไปอีกแล้ว quedtin ได้นั่นไงแล้วเนเวสซัดไกลอีกแล้ว นี่ไงดิดโอ้โห มึงจะกระโดดจิ้มทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยลองอย่าพลิกอย่าให้พลิกอย่าให้พลิก โอเคอุ้ยสวยดิสวยดิบอกสวยดิ สุดเส้นอีกแล้วโอยาสบาล โอยาสบาล <coughs> เอ้ยระวังระวัง เข้าคนเข้าคน อุ้ยอุ้ยบล็อก มีตัวบล็อกแล้วไม่ใช่หรอโอ้แล้วปล่อยให้เขามาอย่างนี้โอ้โหรอดขา สวยมาดิ ได้แล้วสวยครับ เตโอใส่อีกแล้วติดบล็อก โดนเลยครับ โอ้สกินนิ่มๆเลย สวยด้วยซ้ายตอนกูอยู่กับพวกมึงมึงก็ไม่เล่นกันอย่างนี้เนาะ เก่งเหลือเกินตอนกูไม่อยู่อ่ะทุกทีมไอสัตว์ สวยสวยแล้ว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  เข้าทางเขาเยอะ คอร์สแน่ <coughs> ไม่คอร์สว่ะเฮ้ยลองโจต้า เรียบร้อยดิเรียบร้อยสิครับ แปดสิบเจ็ดครับผมแล้วมันโดนช่วงท้ายเกมด้วย เกมรับมันโดนง่ายไปหน่อยป่าวะเนี่ยเขาค่อยๆคลองเข้าจนได้อ่ะ ไปแล้วครับ quedtin กดตัวตัดเลย ตัดในเลยแล้วกดเสาแรก <laughs> มาดิไม่ยอมครับผมสองนาทีสุดท้าย นั่นแหละได้กิดิต ไม่ได้เลยวะ อุ้ยสวยซ้ายซ้ายไม่ตรงกรอบโอ้แล้วจบเลย โอ้ตอนนาทีแบบ เกมรับโดนง่ายมากเลยเกมเนี้ย เสียดายครับผม <laughs> ไอ้สัตว์หน้าเศร้าเลย quedtin กู จะไปมีลุ้นพรีเมียร์แต่จะไม่เอายูฟ่าก็ไม่ได้นะแพ้อย่างนี้มีโอกาสตกอันดับป่ะอย่าแค่กดผิดนี่ ไหนๆกดผิดแล้วโชว์หน่อยแชมป์ซุปเปอร์คัพนะครับผมปีล่าสุดตอนนี้ยังรั้งอันดับสองเกมล่าสุดเรดบูลซาบวกแพ้แต่เกมหน้าเกมสุดท้ายเราเจอกับโอ้ได้อยู่ได้อยู่และสำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราขอลากันตรงนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู paulquedtin สำหรับคลิปนี้ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ